คติธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโอวัดอัมพวันอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผล <sa fe> ทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้อง ถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพ ทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้อง ถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลทำอะไรทำด้วยศรัทธาทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพ ทำด้วยจิตสงบทำด้วยความถูกต้องถึงจะได้ผลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคำอาราธนาบูชา หลวงพ่อจรันทิตธรมโมวัดอัมพวันอําเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีอิติสุกโตอรหังพุทธะนะโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตะธรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิ ทิตธรรมโมมะอะโออะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออะหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโยมหาลาโภท,ทิตธรรมโมปสิทธิเม,มอิติสุกโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธ,ธายะ หลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัสสมาอาจาริโยเมพันเตหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอ,อุอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอ,อุอหังวันทามิ ทิตธรรมโมมะอาอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธนณโมพุทธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเต หอหิอหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโยมหาลาโพทิตธรรมโมปสิทธิมเมอิติสุกโตอรหังพุทโธ นะโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอาหางวันธามิทิตธรรมโมมะอโอะอาหางวันธามิทิตธรรมโมมะอโอะ อาหังวันธามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภท,ทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม,มอิติสุกโตอรหังพุทธโณโม,มพุทธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเม,มพันเตอาัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโออะหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโอมาหาปุญโญมหาลาภทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะอุอะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโทะณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรมโมมอาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโพทิตธมมรมโมปสิทธิเม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอาะอุอาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาอุมหาปุญโยมหาลาโพทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตนโหหมมอิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาพโพทิตธมมรรมโมปสิทธิเม อิติสุกโตอรหังพุทธทะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตะหหิอาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะอุอะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทโธโณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตนหหตมมมออิอหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโภท,ทิตธรรมโมปสิทธิมเม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอ,อ,อาโออหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะอุอะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาภพทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโทะณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออะหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโอมหาปุญโญมหาลาโพทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธทะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะออะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะออมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทโธโะโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิมเม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอ,ะอุอาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาบุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรานทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเต,เตโหหิอาหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโออาหังวันทามิทิตธรมโมมาอะโอาหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโพทิตธรโมโมปสิทธิเม,ม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอ,อ,อาโออหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะอุอะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทโธโะโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะออะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธนะโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออาหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโอมหาปุญโยมหาลาโภท,ทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอาอออาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมประสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโทะโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมาอะอโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธโทะโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตะธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตหหิอหังวันทามิทิตะธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตะธรรมโม มะอะออะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธนณโมะพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตหหิอาหางวันทามิทิตธรมโมมะอะโออาหางวันทามิทิตธรรมโมมอาอะโออาหางวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโพทิตธรรมโมปสิทธิมเม อิติสุกโตอรหังพุทธโธะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมนามเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตหหิอหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอาอุอาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาอุมหาปุญโยมหาลาพโภทิตธรรมโมประสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธนณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิอหังวันทามิทิตตธรมโมมะอะโออาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอมะโออาหังวันทามิทิตตธรรมโมมะอะโอมหาปุญโญมหาลาโพทิตธรรมโมปสิทธิเม,ม อิติสุกโตอรหังพุทธทะณโมพุทธ,ธายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิอาหังวันทามิทิตธรรมโมมะอาโออาหังวันทามิทิตธรรมโม มะอะออะหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะอุมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรรมโมปสิทธิเมอิติสุกโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธทายะหลวงพ่อจรันทิตธรรมโมนามะเตอาจาริโยเมพันเตอายัตสมา อาจาริโยเมพันเต,ตโหหิอหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรรมโมมะอะโออหังวันทามิทิตธรมโมมะอะโอมหาปุญโยมหาลาโภทิตธรมโมปสิทธิเม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร